สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของพี่เป้ชาแนล วันนี้นะคะ วันนี้ 6 กันยายน 2567 วันนี้พี่เป้มีแนวทางตัวเลขสวยๆมาฝากกับทุกคนอีกเช่นเคย แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครจากพี่เป้ อู้ มื้อนี้พี่เป้ตากแดดอยู่ได้ อันนี้มาติดงานนะคะ วันนี้มาติดงาน วันนี้พี่เป้ติดงานข้างนอก ก็เลยแอบมาอัดคลิปจักหน้อยนะคะ ก็หลายๆคนก็รอคอยลาวพัฒนาของแอดใต้ฟ้า ของอาจารย์ใต้ฟ้า มาแล้วจ้ะ มาแล้ว มาปุ๊บพี่เป้ก็รีบลงให้ปั๊บนะคะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ช่วยกันคอมเมนต์ ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ช่วยกันแชร์ ช่วยกันกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาแนวทางตัวเลขสวยๆ ยังไงวันนี้ 6 กันยายน 2567 ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ กับลาวพัฒนาแอดใต้ฟ้าวันนี้สั้นๆ ง่ายๆ นะพี่น้องเด้อ หัวคือล้านเลยล่ะ หัวเหลื่อมมากๆ พี่น้องมา เมื่อนี้พี่เป้สิมาไวไปไวได้เมื่อนี้น้องนะ เพราะว่าเน็ตมันไม่ค่อยจะดี อยู่ข้างนอกเน็ตมันไม่ค่อยดีนะคะ วันนี้แอดใต้ฟ้าให้มาแล้วนะคะ ลาวพัฒนาก็จะมีนี่เลยค่ะ เด่น 8 วิ่ง 8 รูด 8 เด่น 8 วิ่ง 8 รูด 8 81 82 86 87 และ 89 81 82 86 87 และ 89 ชอบตัวไหนคอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปนะคะ ซึ่งอาจารย์แอดใต้ฟ้าให้มาหลายงวดติดแล้วนะคะ ก็แกเน้นย้ำว่า แกก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเลขมันจะออกอะไรนะคะ ก็อาจจะมีเข้ามีหลุดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณเบาๆกันนะคะ เบาๆกัน แล้วก็ ตอนนี้ในกลุ่มยังไม่ลงของมิสเตอร์บอลยังไม่ลงนะคะ ของมิสเตอร์บอลยังไม่ลง ก็ของแอดฟินิกก็ยังไม่ลง เดี๋ยวถ้าเขาลงปุ๊บ เดี๋ยวพี่เป้อัปเดตให้ทันทีนะคะ ช่วยกันกดไลค์ ช่วยกันกดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาใต้คลิปให้กับพี่เป้ด้วย เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สั้นๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โชคดีเด้อ ตอนแลงเจอกันจ้า